สวัสดีครับทุกคนวันนี้พามาพูดคุยถึง Celsius กันหน่อยนะครับ หลายคนมีคำถามนะว่าทำไม Celsius เนี่ยราคาถึงร่วงลงมาขนาดนี้นะครับ เขากังวลอะไรกันนะครับ Celsius เนี่ยกับวิกฤตการณ์ชั่วคราวนะฮะจุดจบของการเติบโต Energy Drink หรือเปล่านะฮะวันนี้เรามาคุยกันหน่อยนะครับ รวมถึงวิเคราะห์ร่วมกันนะฮะว่า Celsius เนี่ยโอกาสเติบโตยังมีอยู่หรือเปล่า และทำไมเนี่ยเราถึงจะต้องสนใจหุ้นนี้นะครับ และใครที่เป็นสายหุ้น growth เนี่ย Celsius จะตอบโจทย์เราหรือเปล่าณตอนนี้นะครับ Celsius เนี่ยเป็นผู้เล่นอันดับที่สามนะเพื่อนในตลาดของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งสำคัญนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงกว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดนะครับ ณต้นปีนะเพื่อนสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณอันตรายอะไรหรือเปล่านะครับ เราในมุมมองของนักลงทุนเนี่ยควรจะทำยังไงนะครับ ควรจะ action ยังไงดีนะครับ เข้าไปเก็บถือต่อหรือว่าขายออกนะครับ เดี๋ยววันนี้มารู้กันนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะครับว่าราคาของ Celsius เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยลงมาไกลมากนะครับ ประมาณเกือบ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะ โดยประมาณนะฮะ ซึ่งราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ยี่สิบหก เหรียญในตอนนี้เนี่ยมันถูกพอหรือยังนะครับ หรือว่ามันอาจจะลงไปต่อได้อีกนะฮะ อันนี้ก็ตอบได้ยากเลยนะเพื่อนๆ เรตติ้งจากนักวิเคราะห์นะครับ เขามองว่าบางสำนักนะครับก็ให้ buy นะ บางสำนักก็บอกว่าขายโดยด่วนนะฮะ หก เดือนที่ผ่านมานะฮะ อย่างที่ผมบอกลงไป เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยลงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และลองดูตั้งแต่เข้าตลาดมานะฮะ ตอนนี้แทบจะลงมาที่ตีนภูเขาเลยนะเพื่อนๆ Forward พี อี ตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่แพงอยู่นะฮะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า เท่านะครับ และ Market Size ตอนนี้เนี่ยเกือบจะกลายเป็นหุ้นเล็กแล้วเพื่อนๆ Market Size อยู่ที่ประมาณ หก billion เท่านั้นเองนะครับ Valuation แพงนะฮะ Growth ยังดีอยู่นะครับ Profit ยังดีอยู่นะฮะ Momentum แล้วก็ Revision เนี่ยยังไม่ค่อยเข้าทาง Celsius สักเท่าไหร่นะครับ และล่าสุดนะเพื่อนๆ ประกาศไตรมาสออกมานะฮะ รายได้ลดลงครับ กำไรก็ต่ำกว่าคาดนะครับ จึงทำให้นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลมากเลยนะฮะ ลองดู อี พี เอส นะเพื่อนๆ ศูนย์น่ะ กำไรต่อหุ้นเป็นศูนย์นะครับ แสดงว่าการทำกำไรเนี่ยเริ่มลดลงนะครับ จะบอกอะไรบางอย่างกับเราหรือเปล่านะครับ และในส่วนของรายได้ก็พลาดไปเช่นเดียวกันนะครับ การเติบโตต่อปีเนี่ยลดลงถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนั่นเองนะครับ เราแวะมาดูงบการเงินคร่าวๆของ Celsius กันหน่อยนะครับ ในการดูนะฮะว่าพื้นฐานเขาจะเปลี่ยนจริงหรือเปล่านะฮะ อันนี้เป็นตลาดของ Energy Drink นะครับ เพื่อนๆ เป็นเทรนด์นะฮะ Energy Drink ก็คือ แท่งสีส้มนะเพื่อนๆจะเห็นว่าปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยโตดีมากนะครับ แล้วก็เริ่ม drop นะฮะในปี สองพันยี่สิบสอง นะปี สองพันยี่สิบสาม โตขึ้นมาได้นิดนึงนะฮะและปีนี้นะครับเพื่อนๆตลาดของ Energy Drink เนี่ยอ่อนตัวลงอย่างมากนะครับ โตเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่หากเรามาเทียบกับ Beverage นะเพื่อนๆหรือตลาดพวกขนมขบเคี้ยวของว่างอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตลาดของ Beverage เนี่ยแย่กว่า Energy Drink ซะอีกนะครับ เติบโตติดลบนะเพื่อนหรือว่าชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สาม ปีติดต่อกันแล้วนะฮะ ลบสี่ลบสามลบสามนะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยเนาะที่หุ้นอย่าง Hershey Mondelez Pepsi หรือว่า Coca-Cola นะครับ ยอดขายจะชะลอลงไปได้บ้างเช่นเดียวกันฮะ เพราะมันเป็นกันทั้งตลาดจริงๆนะครับ และถ้าเราลองมาเทียบ volume นะครับเพื่อนๆ อัตราการเติบโตนะฮะเทียบกับเจ้าตลาดทั้ง สี่ แบรนด์นะครับ แบรนด์แรกนะฮะก็จะเป็น Celsius ที่เรากำลังพูดถึงอยู่เนาะ Red Bull นะฮะแท่งสีฟ้านะครับ Monster แท่งสีเขียวนะครับ มี Alani นะฮะแท่งสีชมพูนะครับ แล้วก็มี Rockstar นะฮะแท่งสีดำนั่นเองนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ นะฮะ Red Bull เนี่ย growth ได้ดีที่สุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง นะเกิดน้องใหม่เข้ามาในตลาดนะครับ แล้วก็ โตแบบ แซงหน้ารุ่นพี่นะครับ จริงๆก็พอจะเริ่มเห็นเทรนด์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วเนาะ Celsius เนี่ยโตแรงนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แต่ในปีนี้นะฮะก็เป็นไปตามสภาวะตลาดด้วยนะครับ จึงทำให้ Celsius เนี่ยโตลดลงแบบนี้นะครับ แต่นอกเหนือจากตลาดแล้วนะเขายังมีปัจจัยอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวเราพูดกันใน part ถัดๆไปแล้วกันนะครับ และ Celsius เนี่ยเขาก็ยังมี plan ขยายตลาดนะเพื่อนๆ เพื่อจะฉีกหนีนะครับรายได้ที่ลดลงณปัจจุบันนะเพื่อนๆ มี plan ที่จะไปแคนาดานะฮะ อังกฤษนะครับ ไอร์แลนด์นะฮะ ออสเตรียนะฮะ นิวซีแลนด์ แล้วก็ฝรั่งเศสนั่นเองครับ แม้ว่ารายได้ในต่างประเทศตอนนี้ยังไม่มากนะครับ เพราะสัดส่วนหลักเขายังอยู่ในอเมริกาเนาะ แต่ในอนาคตนะครับ หากแบรนด์ติดตลาดในแถบประเทศเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะช่วยสร้างนะครับรายได้เข้าไตรมาสให้กับ Celsius ได้มากขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ต้อง ลงทุนในระยะยาวนิดนึงนะครับ ถ้าหวังจะเติบโตไปกับบริษัทอย่าง Celsius จริงๆนะครับนะฮะ อันนี้เป็นรายได้ของ Celsius ย้อนหลังให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ในอดีตที่ผ่านมานะฮะ growth ดีมากๆนะครับ ถือว่า growth ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ มี drop บ้างนะครับใน คิว สี่ ปี สองสอง นะครับ แล้วก็ปี สองสาม เนี่ยก็ drop ลงมา สอง ไตรมาสนะครับ ส่วนมากจะ drop คิว สาม คิว สี่ หมดเลยนะฮะ ตั้งแต่ปี สองสอง เป็นต้นมาเนี่ย และปี สองสี่ นะครับ คิว สาม ก็ drop เช่นเดียวกันนะฮะ ที่เพิ่งประกาศไปนะครับ ซึ่งการ drop ในครั้งนี้นะเพื่อนๆ การเติบโตลดลงถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ อี พี เอส อย่างที่ผมบอกไปเนาะ จากกำไรอยู่นะครับ กลับมาเท่าทุนและเกือบเข้าเนื้อนะครับ สำหรับ Celsius ก็เลยทำให้เกิด ความกังวลเป็นอย่างมากนะครับ ในการเข้าไปลงทุนหุ้นนี้เนาะ นักลงทุนบางคนก็มองว่า growth อาจจะหมดแล้วนะครับ ก็เลยพากันเทขาย Celsius ลงมาจนต่ำขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยถ้าเทียบในตลาด Top ทรี เนาะก็อย่างที่บอกไปก็ Red Bull Monster Celsius นะครับ ในอเมริกาเนี่ย Monster กับ Red Bull เนี่ยค่อนข้างแข่งขันกันค่อนข้างดุเดือดนะครับ แต่ Celsius เนี่ยก็ยังไม่สามารถขึ้นไปตีสอง สองแบรนด์นี้ได้เนาะแต่การเติบโตที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แม้ว่าในปีนี้เนี่ยการเติบโตจะ drop ลงไปบ้างนะครับสำหรับ Celsius และให้เพื่อนๆดูยอด International นะฮะหรือว่ายอดต่างประเทศอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกเนาะที่จะขยายตลาดนะฮะยอดในต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะฮะและในไตรมาสนี้เนี่ยก็เริ่มชะลอลงบ้างเล็กน้อยนะครับยังไม่แน่ใจว่าแบรนด์ติดตลาดหรือยังนะครับแต่ก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีนะฮะที่คิดจะขยายตลาดไปยังต่างประเทศเนาะเพราะโอกาสการเติบโตนอกอเมริกาเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะนะครับสังเกตแบรนด์ใหญ่ๆเนาะอย่าง Pepsi Coca-Cola เนี่ยเขาก็ขายทั่วโลกเนาะก็เลยทำให้รายได้เข้าไตรมาสเนี่ยมหาศาลนะครับแต่ Celsius เนี่ยขายในอเมริกาเป็นหลักเนาะเพิ่งจะเริ่มขยายไปต่างประเทศเท่านั้นเองนะครับดังนั้นโอกาสการเติบโตของ Celsius เนี่ยก็ยังมีอีกมากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าแบรนด์ Energy Drink อย่าง Celsius เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในใจของผู้บริโภคได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะมันจะกินง่ายเหมือนกินโค้กกินเป๊ปซี่หรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันดูแล้วก็พิสูจน์ฝีมือของบริษัทน้องใหม่นะอย่าง Celsius เขาด้วยนะครับเนี่ยเพื่อนๆกำไรนะฮะ Gross Profit ดอลลาร์นะครับก็คือกำไรสุทธินะแท่งสีดำนะครับแล้วก็ Operating Profit ดอลลาร์นะแท่งสีส้มนะครับกำไรเนี่ยจากจากอยู่ในระดับ สี่สิบ ปลายปลายไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆในไตรมาสนี้ drop ลงมาเหลือ สี่สิบหก นะครับแล้วก็ Operating Profit Margin ฮะก็ลดลงด้วยนะครับเนี่ย อี พี เอส เพื่อนๆ อันเนี้ยสิ่งที่เขากังวลกันมากเลยนะฮะบริษัททำธุรกิจและไม่ทำกำไรนะเพื่อนๆและถ้าไตรมาสต่อไปเนี่ย อี พี เอส ติดลบอีกนะผมว่าโดนเทหนักมากกว่านี้อีกนะครับหวังว่าในไตรมาสหน้า Celsius จะสามารถดัน อี พี เอส ให้กลับมาเป็นบวกได้และกลับมาเติบโตได้มากเหมือนเดิมนะครับทีนี้เรามาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับว่าปัจจัยอะไรที่ส่งผลให้ Celsius เนี่ยทำไตรมาสได้ไม่สู้ดีขนาดนี้นะครับส่วนหนึ่งเนาะมาจาก partner หลักของเขาเลยนะฮะก็คือ Pepsi นั่นเองนะครับ Pepsi เนี่ยเข้ามาเป็น partner เชิงกลยุทธ์นะครับกับ Celsius ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเนาะด้วยการลงทุนประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์นะเพื่อนๆเพื่อเข้าถือหุ้นประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับในบริษัท Celsius นะครับและ Pepsi เนี่ยเขาก็มีสัดส่วนการจัดจำหน่ายให้กับ Celsius เนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการจัดจำหน่ายทั้งหมดเนาะโดยรายได้ของ Celsius เนี่ยจะถูกนับนะเพื่อนก็ต่อเมื่อ Pepsi เนี่ยสั่งของจาก Celsius นะครับก็ถูกนับทันทีเลยเนาะไม่ได้คำนึงถึงว่า Pepsi จะขายได้หรือไม่ได้นะครับคือซื้อมากองไว้นะก็นับเป็นการเติบโตของ Celsius แล้วนะครับและที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพื่อนๆ Pepsi เนี่ยสั่งซื้อสินค้าเข้ามานะครับแล้วก็ เหลือเป็นสินค้าคงคลังนะฮะเป็นสินค้าที่รอการระบายนะครับและในไตรมาสถัดๆมาเป๊ปซี่ก็ชะลอการสั่งสินค้าจาก Celsius ลงเนาะพอชะลอการสั่งสินค้าลงเนี่ย Celsius ก็โตน้อยลงนะครับเพราะว่ายอดกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากเป๊ปซี่ใช่ไหมนะครับมันก็เลยส่งผลกระทบนะฮะกับ Inventory นะครับการซื้อสินค้าที่น้อยลงสัดส่วนแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Celsius เขาวางขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านขายช่องทางออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยเกินครึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ Celsius ก็น่าจะได้บทเรียนอะไรบางอย่างนะครับในการฝากเป๊ปซี่ขายแบบนี้นะครับถ้าเป๊ปซี่ระบายสินค้าได้น้อยนะครับหรือว่าการจัดจำหน่ายของเป๊ปซี่มีปัญหานะก็จะชะงักนะครับกับรายได้ของ Celsius นั่นเองนะอันนี้เป็นความเสี่ยงอันนึงเลยนะฮะที่ Celsius เนี่ยควรจะเรียนรู้นะครับแล้วก็ควรจะขยายด้วยตัวเองนะครับแต่มันก็มีข้อดีเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆการที่ได้เป๊ปซี่มาช่วยขยายตลาดเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้แบรนด์ของ Celsius เนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นเนาะเนื่องจากว่าช่องทางการจัดจำหน่ายของเป๊ปซี่เนี่ยถ้าพิจารณาแล้วนะครับมีมากกว่า Celsius นั่นเองนะครับทีนี้เพื่อนๆการประกาศไตรมาสที่ผ่านมานะมีการประชุมทางไกลด้วยนะครับซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์นะฮะซึ่งคนสัมภาษณ์เนี่ยเขาได้ถามไปถึง ซี อี โอ ของ Celsius นะครับประมาณ ห้า คำถามเนาะเดี๋ยวผมสรุปแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าคำถามเหล่านี้เนี่ยมันจะเข้ามาตอบสิ่งที่เราสงสัยเกี่ยวกับบริษัทนี้ได้หรือเปล่านะครับรวมถึงคำตอบของ ซี อี โอ เนี่ยมันดูมีวิสัยทัศน์หรือเปล่าหรือว่าน่าเชื่อถือหรือเปล่านะครับคำถามแรกที่เขายิงไปหา ซี อี โอ ของ Celsius นะครับเขาบอกว่าความสัมพันธ์ของ Pepsi กับ Celsius ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผู้บริหารเขายืนยันว่า Celsius และ Pepsi เนี่ยยังคงเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งนะเพื่อนๆและมีการปรับปรุงข้อตกลงบางอย่างนะครับเพื่อให้เกิดความร่วมมือและการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเราก็น่าจะได้เห็นนะครับการจัดการสินค้าคงคลังของ Pepsi ที่อาจจะดีขึ้นนะครับรวมถึงการเติบโตของ Celsius ที่ Celsius เองก็ต้องกลับมาทำการบ้านนะครับในเมื่อพึ่ง Pepsi กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำอย่างไรให้บริษัทเนี่ยเติบโตต่อไปได้นะครับอันที่สองนะเพื่อนๆปัญหาสินค้าคงคลังนะครับผู้บริหาร Celsius เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าปัญหาสินค้าคงคลังเนี่ยจะคลี่คลายในเร็วๆนี้นะครับและจะได้รับความร่วมมือกับ Pepsi เนี่ยอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อจะลดผลกระทบนะครับสินค้าคงคลังนะฮะคิดว่าในไตรมาสสี่เนี่ยยอดน่าจะกระเตื้องขึ้นนะครับและดีขึ้นนะครับเราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะว่าในอนาคตเนี่ย Celsius จะกลับมาเติบโตได้หรือเปล่านะครับหากใครมองว่าช่วงนี้เป็นโอกาสนะครับคิดว่าเป็นจุดต่ำสุดของ Celsius แล้วเนี่ยอันนี้เพื่อนๆก็ลองเอากลับไปทำการบ้านดูอีกทีหนึ่งเนาะคำถามที่สามนะครับส่วนแบ่งการตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับเขาบอกว่า Celsius เนี่ยเสียส่วนแบ่งการตลาดไปประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่าการแข่งขันเนี่ยรุนแรงมากเลยนะครับโดยเฉพาะในช่องทางของร้านสะดวกซื้อนะครับแต่ยังไงก็ตามนะฮะเพื่อนๆบริษัทเขามั่นใจว่า Celsius เนี่ยจะกลับมาเติบโตได้อีกครั้งนะครับด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดและการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับและทำให้คนเนี่ยรับรู้แบรนด์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คำถามที่สี่ที่เขาถามนะเขาบอกว่ากลยุทธ์การเติบโตในอนาคตของ Celsius จะเป็นยังไงนะครับ ซี อี โอ เขาบอกว่าเขายังคงมุ่งเน้นไปกับกลยุทธ์การเติบโตสามข้อนะครับอันที่หนึ่งนะเพื่อนๆเขาบอกว่าเขาจะดึงดูดผู้บริโภครายใหม่นะครับทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับทำให้คนเนี่ยดื่ม Celsius ได้ง่ายขึ้นนะครับอันที่สองเขาบอกว่าจะขยายช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับให้คนเนี่ยพบเจอ Celsius ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปซื้อเข้าไปใช้ Celsius ได้เหมือนกับดื่มโค้กดื่มเป๊ปซี่เลยนะครับ และอันที่สามนะครับเขาบอกว่าจะเพิ่มความถี่ในการบริโภคนะครับจะ เพิ่มการรับรู้แบรนด์นะครับยิงโฆษณาให้คนเนี่ยเห็น Celsius มากขึ้นและทำให้ Product เนี่ยน่าบริโภคน่าดื่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ และคำถามสุดท้ายคำถามที่ห้านะเขาถามถึง Celsius เนี่ยจะมีกลยุทธ์นะครับส่วนลดโปรโมชั่นอะไรออกมากระตุ้นตลาดหรือเปล่านะครับ ผู้บริหารชี้แจงว่านะฮะเขาบอกว่าส่วนลดและโปรโมชั่นเนี่ยเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับที่ใช้ทั่วไปในอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไหนนะฮะ เขาบอกว่า โปรโมชั่นส่วนลดต่างๆเนี่ยไม่ได้สะท้อนถึงปัญหาการขายสินค้าของเขานะฮะเขาจะทำให้คนเนี่ยติดแบรนด์เขานะครับด้วยคุณภาพด้วยภาพลักษณ์นะครับด้วยสิ่งที่คนรุ่นใหม่มักจะคำนึงถึงนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับศูนย์แคลอรี่นะฮะน้ำตาลต่ำหรือว่าน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรเหล่านั้นแทนนะครับแทนที่จะมาอัดโปรโมชั่นนะครับเขามองว่ามันอาจจะไม่ยั่งยืนสักเท่าไหร่นะแต่ถามว่าโปรโมชั่นยังมีอยู่ไหมก็ยังคงมีโปรโมชั่นออกมาเรื่อยๆนะครับแต่เขาก็จะไม่ได้เน้นไปที่โปรโมชั่นนั่นเองนะครับเพราะมันจะทำให้คนรับรู้แบรนด์ของเขาจากโปรโมชั่นนะฮะและคนจะคาดหวังโปรโมชั่นมากกว่าคาดหวังคุณภาพในสินค้านั่นเองนะครับอันนี้เป็นมุมมองวิสัยทัศน์ของ ซี อี โอ ที่เขาออกมาพูดโทรศัพท์ทางไกลนะครับเพื่อนๆลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยยังคงเชื่อมั่นในแบรนด์นี้อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วถ้าเรามาดูนักวิเคราะห์นะครับนักวิเคราะห์มองยังไงนะหุ้นนี้ยังคงมี upside หรือเปล่านะครับจาก Wall Street นะเพื่อนๆนักวิเคราะห์เนี่ยให้ strong buy ถึงแปดคนนะครับให้ buy ห้าคนฮะให้ hold ประมาณสี่คนนะครับ sell เนี่ยให้น้อยมากนะครับประมาณหนึ่งคนนะครับ อ่ะและลองดู upside นะเพื่อนๆหุ้นนี้เนี่ยยังคงมี upside อยู่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ราคาที่เหมาะสมของ Celsius เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบๆสี่สิบสองเหรียญนะครับซึ่งราคาตอนนี้มันอยู่ที่ยี่สิบหกนะก็ถือว่ามี upside ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอันเนี้ยเพื่อนๆลองมองดูนะฮะ มุมมองที่หนึ่งเนาะเป็นโอกาสนะครับในการเข้าสะสม Celsius เพื่อคาดหวังการเติบโตในตลาดต่างประเทศและการกลับมานะครับจากการจัดการปัญหาสินค้าคงคลังครับอันที่สองนะคนที่มีของอยู่นะครับถือโอกาสนะครับโฮต่อไปได้นะครับเพราะในอนาคต อาจจะกลับมาเติบโตได้นะครับอันที่สามนะเพื่อนๆขายเลยนะครับเพราะโอกาสการเติบโตในตอนนี้เนี่ยเหมือนจะหยุดชะงักนะครับเพราะมีการพึ่งเป๊ปซี่นะครับมีการ ขายตลาดเฉพาะกลุ่มนะครับ เฉพาะคนที่รักสุขภาพนะครับ และ Energy Drink เนี่ยก็ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนเนาะ ดังนั้นนะครับขายนะฮะ หรือทางเลือกสุดท้ายนะเพื่อนๆ ดี ซี เอ นะครับ ไม่ว่าราคาจะขึ้นจะลงฮะ หากเราเชื่อมั่นในหุ้นนี้ เชื่อมั่นในแบรนด์ครับ เชื่อมั่นใน ซี อี โอ นะครับ การ ดี ซี เอ ก็จะช่วยลดความผันผวนระหว่างทางได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะเพื่อนๆ ก็เอามาเล่าแบ่งปันกันนะครับ เผื่อใครที่มีข้อข้องใจอยู่เกี่ยวกับสินค้าแบรนด์ Celcius นะครับ ว่าพื้นฐานเปลี่ยนไปหรือยังนะครับ ก็น่าจะได้เห็นจากคลิปนี้แล้วนะครับ หากชอบคลิปนี้นะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจชั้นดีเลยนะครับ ที่จะ support ให้ผมทำช่องต่อไปได้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสนุกไปกับโลกของการลงทุน และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้สวัสดีครับ